เมื่อกี้ก็ได้สวัสดีกันไปแล้วก่อนเข้าห้องเนาะ ก็ ตอนนี้ก็สวัสดีอีกครั้ง เมื่อกี้ได้ยินว่า มีสมาชิกบางคนนะคะอยากเห็นหน้าเนาะอยากเห็นหน้า เช้าๆนะคะอาจจะยังไม่สวย หลายๆท่านเข้ามาอาจจะยังไม่สวยยังไม่พร้อม คุณนาย วันก็ เป็นเหมือนทุกคนนะคะเช้าๆก็จะใส่บาตรนะคะ อาจจะยังไม่สวยไม่พร้อมยังไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้เนาะ ยังไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้เนาะ คืองี้นะคะ แนะนำตัวนะคะ ชื่อสิริวัลค่ะเป็นภรรยาของท่านรอง ชนันทรรองผู้กำกับสอบสวนบางปะกงนะคะ ปัจจุบันรักษาราชการช่วยราชการอยู่ที่บางน้ำเปรี้ยว ค่ะ ก็ เข้ามารู้จักกับบริษัท Top Up Tourist นี้ได้ จากการประหยัดนะคะ โดยโค้ชเบอร์หนึ่งของเราคือโค้ชจัมโบ้ค่ะ โค้ชจัมโบ้กับ คุณเกตนะคะ โทรหา เพื่อนที่ชื่อว่าเกตเป็น upline นะคะ ท่านโทรหาคุณนายวันว่าคุณนาย อยู่บ้านไหมครับ พรุ่งนี้จะเข้าไปหา ให้เราก็งงว่า เขาจะเข้ามาหาเราด้วยเรื่องอะไรนะคะ ก็บอกกับสามีว่า พรุ่งนี้คุณเกต นะคะ สุดท้ายเช้าของพรุ่งนี้ ค่ะ สักครู่นะคะ โย่ใส่บาตร พอดีพระมาให้ท่านรองใส่บาตรเราคุยกันต่อเนาะ สุดท้ายนะคะ อีกวัน 10 โมง คุณเกตก็ได้พา โอ้นะคะ จอดรถหน้าบ้านปุ๊บ จอดรถหน้าบ้าน เราได้ยินได้เห็น ภาพที่โค้ชจัมโบ้นะคะลงรถมากับผู้หญิงสองท่าน
เสียงเต็มไปด้วยพลัง
ก็ พอเห็นอย่างนั้นนึกในใจนะคะว่า เอาอีกแล้วจะมาขายตรงอะไรให้เราอีกวะ ก็ไม่ให้เข้าบ้านนะคะไม่ให้เข้าบ้านไม่อยากให้เข้าบ้านเลยแม้แต่น้อย ก็รู้สึกไม่รับท่านค่ะไม่รับแล้วก็ไม่เต็มใจ เลยค่ะ แต่ด้วยมารยาทจากเพื่อนของเราก็คือ upline เข้าไปในบ้านนะคะ น้ำไม่ให้ทาน พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย แต่ต้องขอชื่นชมโค้ชจัมโบ้ที่สุดถึงที่สุดค่ะว่า ท่าน เป็นคนที่มีความอดทนสูงแล้วเป็นผู้ให้ที่สุดถึงที่สุด
พับให้หมดสิ
เคารพชื่นชมแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธา บุคคลคนนี้ที่สุดก็คือโค้ชจัมโบ้ ท่านอดทนนะคะท่านพูดโน่นนี่นั่นในบ้าน คุณนายวันก็นั่งหน้างอคอตั้งค่ะไม่คุยกับท่านนะคะ มองหัวจดเท้า นะคะน้ำท่าไม่หาทาน ท้าย ท่านถามคุณนายวันมาว่า คุณนายครับ ผมขอเวลาไม่เกิน5 นาที คุณนายใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่ครับ คุณนายวันก็นึกในใจว่าเอาอีกละจะมายุ่งอะไรกับกูอีกวะ แต่ก็ไม่พูดนะคะก็เงียบ ท่านก็ถามย้ำว่าคุณนายครับผมอยากทราบว่าคุณนายใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่เท่านั้นเอง ก็หันไป ตอบท่านว่า 2,000 กว่าบาทถามทำไม นะคะท่านก็ยังถามต่ออีกนะคะว่าคุณนายครับผมขอเวลาไม่เกิน5 นาทีผมอยากทราบว่าแล้วท่านรองล่ะครับใช้เดือนเท่าไหร่ เราก็หันไปบอกกับโค้ชว่า 3,000 กว่าบาท <laughs> ก็จะไปตวาดโค้ชแบบนี้ค่ะรองไม่ต้องถามมา 3,000 ขึ้นอยู่แล้วนะคะ ก็ ท่านก็บอกว่า คุณนายครับจะดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้คุณนาย หันมาใช้โทรศัพท์โทรฟรีทุกค่ายเล่นเน็ตได้ไม่อั้น เราได้ยินคำนี้นะคะมันสะดุดหูทันทีเลยค่ะ คำว่าคุณนายครับหันมาใช้ปีละ 2,090 บาทดีกว่าไหมครับ โทรได้ทุกค่ายโทรฟรีได้ทุกค่ายเล่นเน็ตได้ไม่อั้น พอได้ยินคำนี้นะคะคุณนายวันสะดุดหูก็เดินไปถามสามีว่าคุณว่ายังไง ท่านรองบอกว่าคุณผมว่าดีนะคุณลองฟังเขา เพราะเราก็ใช้ 2,000 3,000 อยู่แล้ว พอท่านรอง บอกแบบนี้คุณนายวันก็รีบหยิบน้ำค่ะที่บ้านจะทานน้ำยันฮีนะคะก็รีบหยิบน้ำแล้วก็หยิบผลไม้มารับรองโค้ชนะคะ ก็ ดีค่ะชื่นชมท่านที่สุดนะคะถ้าไม่เจอท่านในวันนั้นนะคะวันนี้คุณนายวันคงไม่ได้มาประหยัดใช้จนปี2 ปีนี้นะคะ สุดท้ายนะคะโค้ชจัมโบ้ก็ยกแผ่นพับขึ้นมาท่านก็พูดของท่านไปว่าคุณนายครับแต่ก่อนที่จะได้ใช้โทรฟรีเน็ตฟรีทุกค่ายในราคา 2,090 บาท คุณนายต้องซื้อลิขสิทธิ์เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทนะครับ ก็จะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นะคะ ท่านเปิดเบอร์ชัวร์ขึ้นมา คุณนายวันก็ไม่ได้สะดุดหูสะดุดตาอะไรเลยนะคะ แต่คุณนายวันสะดุดตรงไหนทราบไหมคะ สะดุดตรงที่ไซส์ XL ค่ะ ไซส์ XL มันมีดวงเหลืองๆนะคะ 15 ดวง คุณนายวันคิดแวบเดียวนะคะว่า โค้ชจ๋า ถ้าคุณนายวันสมัครไซส์เนี้ยมันเท่าไหร่ คือนาทีนั้นเราไม่ได้คิดถึงตัวเราอะนะคะ เราคิดแค่ว่าเฮ้ยถ้ามันประหยัด เฮ้ยถ้ามันประหยัดจริงๆ เอามัน15 ดวงนี่แหละว่า จะได้มีโอกาสบอกพี่บอกน้องเราได้ 45 คน ในความคิดเผื่อคนอื่นนะคะ ไม่ได้คิดถึงตัวเองนะคะ คิดว่าเผื่อลูกเผื่อหลานเผื่อพี่เผื่อน้องนะคะ ก็บอกกับโค้ชว่าถ้าคุณนายวันสมัครไซส์ XL เนี่ยไซส์ใหญ่ที่สุดเนี่ย มันเท่าไหร่ โค้ชบอกว่าคุณนายครับ ทั้งหมดนะคะ รวมโปรรวมค่าส่ง รวมค่าจัดส่งนะคะ 18,233 บาท คุณนายวันหยิบเครื่องคิดเลขมากดเลยค่ะ 18233 หาร 12 นะคะ มันตกเดือนละนะคะ ปีแรกเราจะเสียเดือนละ 1,519 บาท ก็คิดในใจว่า เอ้ย มันก็ยังถูก เฮ้ย มันยังถูกกว่าที่เราเคยเติมทุกเดือนนะคะ ก็สมัครเลยค่ะ สมัครไซส์ XL นะคะ ให้ท่านรองสมัครเป็นต้นหัวต้นเป็นคนแรกก่อน พอท่านรองสมัครเสร็จนะคะไซส์ XL โค้ชจัมโบ้ถามว่าคุณนาย ถ้าคุณนายอยากประหยัดเหมือนท่านรองนะครับ คุณนายสมัครต่อท่านรองเดี๋ยวนี้ ค่าแนะนำจะเข้าท่านรองทันทีเดี๋ยวนี้เลยครับ คุณนายสิริวัลก็ยอมไม่ได้ค่ะ ในเมื่อสามีได้ประหยัดตัวเราก็ต้องประหยัดด้วย คือนาทีนั้นเราไม่ได้คิดถึงว่ามันจะมีเงินเข้า เท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นตามที่ท่านโค้ชเล่ามานะคะ เราคิดแค่ว่าวันนี้เอามันอันใหญ่นี่แหละวะ ถ้าเกิดมันประหยัดจริง ๆ เราจะได้บอกพี่บอกน้องมาได้ 14-15 คนนะคะ คิดเท่านั้น คุณนายสิริวัลก็ตัดสินใจสมัครเลยค่ะ สมัครเสร็จโค้ชคีย์ใบสมัครให้เสร็จนะคะเงินเข้าท่านรองทันทีเลยค่ะนะคะ มันเป็นอะไรที่ มันเป็นเรื่องจริงที่เราเห็นกับตานะคะ ว่าเงินเข้าจริง ๆ แต่ตรงนั้นก็ไม่ได้เปิดใจคุณนายสิริวัลนะคะ เพราะคุณนายสิริวัลบอกตามตรงนะคะ ไม่เคยทำเครือข่าย ไม่รู้แผนไบนารี่ หรือไม่รู้อะไรสักอย่างค่ะ เป็นแม่บ้านแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัว อย่างอื่นซะมากมาย แต่เรื่องขายตรงต่างๆ ไม่รู้เรื่องนะคะ ด้วยความที่ไม่เชื่อด้วยความที่คิดลบทุกอย่างของที่โค้ชเข้าบ้านนะคะ ไม่รับสักอย่างค่ะสมัครใช้จริงๆค่ะคุณสิริวัลกับท่านรองสมัครตั้งแต่มกราปี63นะคะกุมภาปี63ใช้นะคะใช้ดีรู้นะคะว่ามันใช้ดีใช้ดีจริงๆค่ะไม่กล้าบอกคนอื่นค่ะ นาทีแรก ในเมื่อมันใช้ดีเราไม่กล้าบอกคนอื่นนะคะเป็นความโชคดีของคุณนายวันค่ะที่บอกลูกบอกพี่บอกน้องใกล้ตัวก่อนนะคะ เดือนพฤษภานะคะพฤษภา63คุณนายสิริวัล โทรถามลูกว่าหนูใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่ ลูกบอกว่า สมัครเน็ตของบริษัท1569เติมโทรอีกต่างหากรวมๆพันนะแม่ ก็เลยชวนลูกมาสมัครใช้นะคะ วันแรกที่บอกพี่บอกน้องคุณนายสิริวัลไม่รู้อะไรสักอย่างนะคะทำตามโค้ชจัมโบ้บอกว่า ครับถ้าใครสมัครใช้คุณนายเก็บบัตรประชาชนพร้อมโอนเงินเข้ามาที่บริษัทเดี๋ยวผมคีย์ให้ คุณนายสิริวัลทำตามอย่างโค้ชบอกค่ะเดือนแรกนะคะคุณนายสิริวัลได้เกือบ 50,000 บาทค่ะ มีตำแหน่ง sapphire ตำแหน่งแรกเลยนะคะ ทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยค่ะ นะคะด้วยความที่คิดลบนะคะก็ยังไม่กล้าบอกคนอื่น สุดท้ายนะคะก็ตรวจสอบ ก็ได้มีโอกาสเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่กล้าบอกผู้หลักผู้ใหญ่มาชวนนะคะ ก็ด้วยกลยุทธ์เนาะเราไม่กล้าชวนผู้ใหญ่ ไม่กล้าชวนนายทั้งหลายเราก็ยกแผ่นพับอันเนี้ย นายจ๋านายจ๋าช่วยตรวจสอบไอ้บริษัทนี้ให้หนูหน่อย ไม่รู้เขามาหลอกหนูหรือเปล่าหนูกับท่านรองสมัคร2 คนเกือบ 30,000 ไอ้เกือบ 40,000 บาท บริษัทมันมีจริงไหม นายช่วยดูให้หนูหน่อย นะคะ พอยกแผ่นพับนั้น นายตรวจสอบนะคะ นายบอกว่าเฮ้ยไอ้วันเรื่องจริงว่ะ บริษัทมีจริงแล้วเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะมึงที่เขามีสคบรับรองถูกต้องสคบเขาคือขายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จเขาไม่ได้ขายอาหารเสริมนะ เฮ้ยแบบนี้เกี่ยวกับโทรศัพท์เรื่องดีๆอย่างนี้มึงต้องบอกต่อนะคะพอนายไฟเขียวอย่างนี้นะคะคุณนายสิริวัลก็ได้เปิดโอกาสให้กับ ตำรวจหลายๆท่านที่นาย บอกให้ไปคุยไปแนะนำตามหน่วยงานของราชการโดยเฉพาะ โรงพักหลายๆที่ที่คุณนายได้ไปเผยแพร่นะคะ ก็ทุกคนก็เดินตามมาค่ะ จากการชวนเขาไปมาใช้ประหยัดนะคะคุณนายสิริวัลก็ยังไม่เชื่อค่ะ <laughs> ทั้งๆที่ได้เงินแล้วนะคะทั้งๆที่ใช้ดีแล้วที่ความที่ไม่เชื่อก็ยังคิดลบอยู่เพราะยังไม่ได้เดินเข้าไปคฤหาสน์นะคะ วันหนึ่งคุณนายสิริวัลตัดสินใจนะคะว่า ไปจับผิดบริษัทสักหน่อยสิ ขับรถเข้าไปเลยค่ะช่องนนทรี14ไปยากมากค่ะแต่คุณนายสิริวัลก็ไปจนถึง ไปวันแรกนะคะแค่ขับรถเลี้ยวเข้าบริษัท มันเป็นอะไรที่ เห็นแล้วตะลึงค่ะ ความเชื่อมั่นมา 80% แล้วนะคะ 80% ที่คุณนายสิริวัลเชื่อมั่นเพราะเห็นคฤหาสน์หลังนั้นสวยงามที่สุดอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนาะ สุดท้ายคุณนายสิริวัลก็ขึ้นไปฟังท่านประธานค่ะไม่จับผิดนะคะ นาทีแรกที่ฟังท่านประธานจากที่ท่านได้บรรยาย จนจบ คุณนายสิริวัลตั้งใจฟังจนท่านประธานพูดจบนะคะ ทุกอย่างเคลียร์ค่ะ ฟังท่านประธานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนแบบนี้ในประเทศไทยด้วยเหรอ เอาละวะคุณนายสิริวัลตั้งปฏิจารกับตัวเองเลยนะคะว่า จะนำเรื่องราวดีๆอย่างนี้ จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้ท่านประธานให้บริษัทท็อปอัพทูริส เอาเรื่องราวดีๆอย่างนี้ไปเผยแพร่กับ คนรากหญ้าที่อยู่อีสานเพราะบ้านคุณนายสิริวัลอยู่โคราชนะคะบ้านท่านรองอยู่นครพนม คุณนายสิริวัลตั้งปฏิญาณเลยนะคะจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนำเรื่องราวดีๆอย่างนี้ไปเผยแพร่แบ่งปันคนที่ไม่มีโอกาสเหมือนคุณนายสิริวัลกับท่านรองนะคะ แล้วคุณนายสิริวัลก็ ตั้งใจทำแล้วเดินตามโค้ชไปทุกที่ที่โค้ชไปนะคะเก็บรายละเอียดศึกษาเรียนรู้ พาคนแปดริ้วแล้วพาคนราชบุรี ทีมงานของคุณนายวันกับท่านรองเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ ภูมิใจที่สุดนะคะที่ได้นำพาทุกท่านใต้สายงาน มารับรายได้ หลัก 30,000 50,000 แสนขึ้น มากกว่า10 คนเกือบ20 คนค่ะในสายงานของคุณนายสิริวัลนะคะ ท่านรองชนันทร ท่านก็ มีความสงสัยนะคะว่าทำไมเมียสาวภรรยาได้เงินทุกวัน ท่านเริ่มศึกษาเรียนรู้ ตอนนี้ท่านก็ต้องขอบคุณสามีด้วยนะคะที่เห็นด้วยแล้วก็นำพาคุณนายวันทำงาน เดินไปด้วยกันพร้อมๆกันณปัจจุบันนี้ท่านก็มีรายได้มากกว่าแสนติดต่อกันมา3 เดือนแล้วค่ะเดือนนี้เดือนที่4นะคะ ก็ ท่านก็เป็นเพอค่ะวันนี้นะคะแล้วไม่กี่เดือนนี้ท่านก็คงจะได้รับตำแหน่งเอเมอรอนนะคะก็ ทำทุกวันค่ะ ทำแบบไม่มีข้อสงสัย ทำแบบ ต่อเนื่อง ทำทุกวัน ทำให้ สายงานเราเห็นว่า เรา พร้อมที่จะพาคุณมารวย ทำ พร้อมที่จะลงไปช่วยคุณไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะใต้สายงานคุณนายสิริวัลกับท่านรอง รับรายได้กันทุกคนแล้วกราบขอบคุณท่านประธานคุณลุง คุณยายนะคะแล้วก็แอดมินรวมทั้งโค้ชทุกท่านที่อยู่ในบริษัท Top Up Tourist ที่คอยให้คำแนะนำคุณนายสิริวัลกับท่านรองมาโดยตลอด ครอบครัว Top Up Tourist นะคะไม่มีท่านไหนเลยที่จะแล้งน้ำใจนะคะทุกท่านในครอบครัวนี้ยินดีช่วยเราทุกคนที่ ไม่รู้ และพร้อมที่จะรู้ ท่านใดในห้องนี้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าท่านไม่รู้ ถามนะคะถามได้เลยค่ะยกมือส่งเสียงถามโค้ชข้างบนได้ทุกคนนะคะโค้ชซูเจิน ก็สอนออนไลน์นะคะ คุณนายสิริวัลก็ได้ออนไลน์จากโค้ช ซูเจินมาหลายอย่างนะคะโค้ชวิเชียรสอนให้คุณนายวันทำโน่นทำนี่เป็น หลายๆอย่างนะคะโค้ชหมูแล้วก็โค้ชไก่โค้ชต้นน้องนุกน้องหนูคุณน้องลุงนะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านที่คุณนายไม่ได้เอ่ยชื่อ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณจากใจค่ะ พร้อมจะเดินตามโค้ช ข้างบน ตลอดเวลา และไม่มีข้อสงสัยอย่างที่บอก พร้อมจะนำพาทีมงาน และคนใหม่ ที่อยากเข้ามาเป็นสมาชิกกับ Top Up Tourist ทุกท่าน ก็วันนี้นะคะ ดีใจนะคะที่โค้ชวิเชียรได้ให้เกียรติ คุณนายสิริวัลกับท่านรองก็ ขอบคุณและขอบคุณเมื่อกี้โค้ชวิเชียรชมว่าเสียงบ้านนอกมากจริงๆค่ะคุณนายสิริวัลคนบ้านนอกนะคะคนโคราชหลานย่าโมค่ะบ้านเดียวกับโค้ชปางนะคะ <laughs> ก็ ขอบคุณค่ะที่ชมว่าคุณนายสิริวัลเสียงบ้านนอกคล้ายๆของน้องหนูเนาะ ก็ จะส่งไม้ต่อกับโค้ชวิเชียรนะคะ ก็ ขอบคุณและขอบคุณเดินตามมาเถอะค่ะวันนี้นะคะหลายๆท่านอาจจะเคย ขายของกับค่ายอื่นๆมาทั้งชีวิต ขายแทบตายกำไรหลักหมื่นวันนี้หันมาเป็นครอบครัวเดียวกับบริษัท Top Up Tourist นะคะ แค่นะคะขยายทีมเป็นเห็นเงินหลักล้านเอาไม่เอาคะทุกท่าน เชิญเดินตามมานะคะคุณนายสิริวัลยินดีรับใช้ทุกท่านค่ะ ก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะส่งไมค์ต่อค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณนายสิริวัลมากๆเลยนะคะโอ้โหพลังเช้านี้นะคะ สุดยอดมากๆเลย พลังด้านบวกเลยนะคะทำแบบไม่มีข้อสงสัยแล้วนะคะคุณนายกับท่านรองนะคะและท่านก็ประสบความสำเร็จอย่างไม่มีข้อสงสัยด้วยนะคะวันนี้ท่านได้ช่วยเหลือนะคะ downline ที่ท่านได้เปิดโอกาสมานะคะแล้วก็ประสบความสำ